ตัดไว้ฮะพอดีแล้วเมื่อก้องสามีฝรั่งหงุ่งอยู่เสือจะสะทอส้อนแสงแดดป่าต้นไม่ดู มีหยอด่ะดยอมันออกเลยูตัวเจอคิดว่ามีจะอันมีหยอดใ่มเฮ้ยมันลามปบั้งัวเลยเฮ้ยก่ไหมก่ไหมมันแตกมันใหม่ใบดิบซืเนาะไม่หม่บันเหงมันแตก เว้ยนยังรอเ,อเราขาจูดแล้วเขาอยู่นี่เขาจะจูดเล้านี้เหรอเหว่เขาเบาเลยขึ้น <c oughs> จะป้าไต้ตะเขียมหัวเขาไปดุดนะพี่เอาเท้ากามดุดเบิดเล่จุงแล้วยุ่งปุ๊บเบิดแลวเขาจูดนี่ ไปจูดี่นี่ก็เขามาตัดได้วาวเหรอเนี่ยเห็นหอยเขาตัดเนี่ยเห็นใบาตายมันยเนี่เนดิที่นี่มิจตเขาตัดตัดจะได้ไจูดจุดระติด ติดเออไหมบ,บ่มันล่ามิดตัวันไฟใหม่เนะ่ะบนอันนั้นเลยล่ามไปหาเหงาบนจุดๆ,ๆบนให้ใหม่บุใหม่ปะโอ้ย có máy mình về bỏ Đi được lên đây Không có tắt thang lái nữa không hả mình Điệt được Đấy Sít đấy มืองทางนี้เลฮ้ยเป็นตัเติร์ดมาเนี่ยเกียงม้อลยฮ่มไม่ให้เบิดนอนให้เกียงให้คักเด้อ เป็นเถิดเป็นแนวนะนว่ามึงนี่กุ๊กทำยังไงเลจักหยอดเฮลยนี่จักหยอดเลย